มื้อนี้หล่าก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มานั่งรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องในไลฟ์สดนำนะคะที่ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งอีหล่าแล้วก็ครอบครัวเสียงวิหคค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่คอย support อีหล่ามาตลอดระยะเวลา2 ปีขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณ
อ๋อ เอาล่ะเว้าเฮาความในใจ
ค่ะแล้วก็ ขอขอบคุณพ่อออดที่ คอยบอกคอยสอนคอยเตือนอีหล่าจ้าลากะขอขอบคุณยาแตงที่ยาไปฮับหล่า
ย่ากับหลาน มีให้กันเนาะพี่น้องเนาะ
ลาก็ขอขอบคุณยาหอยนะจ้าที่ไปฮับอีหล่ามาตั้งแต่มื้อแรก
นี่คือความเมตตานะคะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเสียงวิหคนะคะ มอบให้กับน้องอ๊ะอายของเฮาเนาะ
ลาก็ขอขอบคุณยาล่ำ ที่คอยอยู่เคียงข้างหลามาโดยตลอด เลี้ยงหลามาตั้งแต่น้อยๆ
ทุกคำด่าทุกคำอบรมสั่งสอนมีแต่ความหัก
จ้าแล้วก็ขอขอบคุณพ่อ ที่ให้โอกาสหลา ถ้าบ่มีพ่อ ก็คงสิบ่มีหลาในมื้อนี้
นี่คือความหักครับพี่น้องนะครับด้วยความหักความแพง
ถึงจะไม่ใช่พ่อลูกด้วยสายเลือดนะคะ แต่ก็คือความผูกพัน ที่อบอุ้มดูแลกันตั้งแต่วินาทีแรกที่ไปรับ จนถึงวินาทีนี้
ขันบ่มีเสียงมีหัวกับขันบ่มีนกพงศกรขันบ่มีพี่น้องอบอุ้มเอานะครับคือจะ มีอ๊ะอายศักนาพรเราสู่มือนี้
แม่นครับ
นะครับ
พ่อดีใจที่ได้ลูกมาเป็นลูกนะลูก พ่อก็ บ่มีหยังให้ดอกนอกจากความฮักแล้วก็ความหวังดีแล้วก็ ดูแลลูก ดูแลลูกนะครับ บ้านสร้างหลังใหญ่ๆ ก็เฮ็ดห้องไว้ให้ลูก ให้ลูกมาอยู่นำ แต่ว่าอีหล่าก็มีภาระต้องดูแลย่าดูแลครอบครัวคือกัน แต่ว่าพ่อก็ อยากบอกลูกว่าอยากให้ลูกสบายใจกับเข้ามาครอบครัว ที่พ่อมีให้ บ่อยากให้ลูกน้อยใจ อยากให้ลูกรู้สึกว่ายาหอยยาแตง อาม่าอาเทพ หมู่นี้มันคือครอบครัวของเจ้า ทุกคนฮักเจ้า พ่อก็ฮักฮักที่สุด จักสีว่าจังใดครับ คือปลื้มใจครับ มื้อนี้ก็อยากบอกลูกว่า อยากให้หนูเฮ็ดงานให้มีความสุข พ่อ support ลูกอยู่ข้างๆกับทุกๆเรื่อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็ช่างพ่อรับฟังหนูได้เบิด แล้วพ่อก็ยอมรับในความเป็นอ๊ะอายสกุณาภรณ์ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกพ่อเด้ออีหล่า นะพ่อฮักลูก
นี่คือความรักความผูกพันพี่น้องนะครับ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณ คุณย่าที่ให้โอกาสหนู ถ้าไม่มีคุณย่ากับพ่อก็คงไม่มีหนูในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณย่าที่คอยสอนคอยตักเตือนหนู หนูอาจจะดื้อไปบ้าง หนูก็ขอโทษนะคะ
ขอให้หนูเจริญเจริญนะลูก บางที ย่าจะเป็นคนที่ดุที่ด่าหนูก็จริง แต่นั่นมันคือความรู้สึกอยากให้หนูเป็นคนเก่ง อยากให้ลูกหลานได้ดี ถ้าไม่ได้มีเจตนาลาย ถึงที่ให้ที่ด่า แต่มันก็คือความหัก ที่อยากมีต่อหนูนะลูก
อ้อมกอดที่อบอุ่นนะคะ
ขอให้หนูมีคนรักมากมาย ย่าอยู่ข้างๆหนูเสมอ อยากให้หนูสำเร็จ อยากให้หนูมีทุกอย่าง ในวันข้างหน้า ขอให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะ
นี่คือความรักความเมตตานะคะ บันนี้กสิได้ผูกเอาขวัญลูกขวัญหลาน น้ำตา
พี่ลีโอครับ
พี่ลีโอค่ะเรียนนะคะแต่ว่าวันนี้บางท่านอาจจะติดภารกิจนะคะไม่สามารถที่จะเดินทางมาแสดงความยินดีกับน้องได้นะคะแต่ด้วยความรักนะคะทุกกำลังแรงใจ ก็หลังบ้านก็มีการให้กำลังใจกันอยู่ตลอดค่ะเชิญมี๊ตู่อวยพรน้องหน่อยค่ะ
ค่ะมีกับว่ามีอีหยังมีแต่ความฮักและก็ความหวังดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำด้วยกัน นั่นคือการสอนและการเข้าใจในการเติบโตของหลานนะคะ บางครั้งยายบ่ได้ตามใจยายด่าก็อย่าเครียดให้ยายยายง้อบ่เป็นบ่หวานบ่เป็น แต่ว่าความทุกอย่างที่ทำคือฮักอีหลา อยากให้อีหลาเจริญรุ่งเรือง มีพ่อจ๋าเป็นตัวอย่าง มีย่านุเป็นตัวอย่าง และพี่ๆแม่ๆทุกคนในเสียงวิหคเป็นครูของหนูทุกคน เพราะว่าทุกคนมีแต่ความฮักและความหวังดีกับอีหลา ให้จำวันที่มาและทำให้ดีที่สุด เข้าใจบ่ลูกฮักเด้อขอบคุณค่ะ
มาพี่ลีโอครับ คนที่คอยสั่งสอนกับว่ากับนั่นให้น้องอยู่ย้อนฮักน้องกันละ
ทราบข่าวมาว่าพี่ลีโอเนี่ยเป็นคนขับรถไปรับน้องเลยใช่ไหมคะตั้งแต่วันแรก
เป็นคนที่ไปใช่เป็นคนที่ไปรับน้อง เป็นคนที่กับบอกสอนน้อง บางเทียน้องกัดมึนกระดื้อ
จ้ะ
แต่พี่เลโอพูดด้วยความรัก
มีแต่คนฮักมีแต่คนเมตตา
พร้อมนะครับ แล้วก็คุยกันเพื่อที่จะนะครับ ได้รู้ว่าลูกหลานเป็นจังไดจังไดสิครับ แต่ก็นางก็ไม่ได้เกินไป ไม่ได้เกินเหตุ ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบข้อขาดบาดตายหรือเป็นเรื่องที่เลวร้าย
ค่ะ
นางก็ยังอยู่ในกรอบ แต่ก็มีเล็กๆน้อยๆตามวัยของเด็ก
ค่ะ ไม่เห็นค่ะ
นะครับ แต่ก็เราก็ยังรักนะครับย่าให้นี่ก็ย้อนว่าย่าฮัก
จ้าย้อนย่าฮักแล้วก็ย่าเป็นห่วง อยากให้อยู่ในกรอบของปู่ของย่าของพ่อของแม่ไหมจ้า
จ้านี่แหละครับ เอานะครับ ขอบคุณพี่น้องแล้วก็ขอให้พี่น้องสนับสนุนน้องอ๊ะอายตลอดไปในเด้อนะครับ พี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่เป็นทั้งลูกนกพงศกร แล้วก็เป็นทั้งฮีโร่ของครอบครัวของย่าลำดวนด้วยนะครับ เป็นเด็กน้อยที่สามารถหาเงินดูแลครอบครัวได้ตอนนี้นะครับผมมีบ้านมีที่ดินมีหยังก็ว่าได้อยากอ้างได้พี่น้อง แต่มันคือความสำเร็จข
ของเด็กคนหนึ่ง
องเด็กคนหนึ่งที่อายุแค่
ค่ะ
12 ขวบนะครับขอให้พี่น้องชื่นชมอีหลาไปโดนๆได้พี่น้องเด้อมีผลงานหยังกับเมตตาโดนๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
อีหล่ามาขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงลูก
ค่ะอีหลาก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC พ่อพ่อแม่แม่อีหลาขอกราบลงแทบตัก
นั่งลง
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่ support เด็กน้อยคนนี้มาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ ขอบคุณบ้านฮักทุกบ้าน ขอบคุณมาลัยทุกพวง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้กับหนูนะคะ หนูใช้เป็นประโยชน์ แล้วก็ มีภาระในครอบครัวค่ะ แต่ว่าตอนนี้ย่าลำก็เบิดหนี้เบิดสินแล้ว ถ้าบ่มีพี่น้องก็ บ่
คือสิบ่มีมือนี้เห็นบ่ลูก
แม่นค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอด
อีหลากราบพี่น้องลงพื้นกราบพ่อกราบแม่ แท่นไลฟ์สดเออนั่นแหละ
นี่คือนะคะความ เมตตาของพี่น้องแฟนๆที่มอบให้น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์
พี่น้องในห้องส่งปรบมือให้หลานข่อยจักบาทด้วยครับ
คนนี้ สุดยอดเลย
มีความสุข
ค่ะถือว่าเป็นศิลปินวัยเด็กอีกคนหนึ่งนะที่มีความสดใส มีความเก่งในตัวของเจ้าของนะคะ
แม่นครับ